งทองฟินแลนด์ครับรายงานเหนือรายงานตัวครับ
อาจารย์น้องหิวเขา
ขออนุญาตขอบคุณนะครับขออนุญาตขอบคุณช่อดอกไม้นะครับจากพี่สาวนะครับบ้านฮักพระสังทุนะครับจากพี่แพตตี้พี่แตงนะครับขอบคุณขนมนะครับจากพี่โสระยานะครับขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพี่โสระยาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ มีนันทิดาแสงทองฟินแลนด์ค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะจากแม่แม่พี่พี่ทุกท่านนะคะขอบคุณ ของฝากจากแม่นุชด้วยนะคะ
ท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับผู้บ่าวหมอลำซิ่งครับจากจังหวัดอุบลราชธานีลำซิ่งหำตรงเด่นพบต้นแก้วแสงทองฟินแลนด์สวัสดีครับ
สร้างมติขา
ขอบพระคุณมาลัย ขอบพระคุณมาลัยสวยๆจากพี่โสนะครับแล้วก็ของฝากนะครับจากพี่พี่แม่แม่ขอบพระคุณหลายๆนะครับกินน้ำกันละละเทาเออกินน้ำกันขี่ซุปน้ำกันที่เพื่อสยามกันเลย
กินน้ำเด้อไอ้ตาได้กินน้ำ
เออไม่กินรสไม่อะไรกินเบิร์ด
โนคอมเมนต์
เอาน้องไม้บัดนี้
หยุดนะเอาน้องไม้
สวัสดีค่ะน้องไม้วรัญญาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ขอบคุณอะไรจากพี่พี่แม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะเดี๋ยวไปขอบคุณในเฟซนะคะ
เศร้าเศร้าโปหลับไปแตนตอดปาก
อย่าเมาอย่า
คนมันสีซวยโอ้ย
แม่ตอนแตกละสิ
โอ้ย แตนตอด
แตนตอด
บ่แม่นึกว่ามันเรียกมันว่ามันยุ่งมันละตกใจตกใส่ปากตะกอนไม่ได้เป็นแก่
ค่ะท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีครับวินเนอร์แสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้องครับ ขอบคุณมาลัยหน้าเวทีด้วยนะครับขออนุญาตขอบคุณมาลัยจากแม่น้อยมีนบุรีครับมาลัยจากบ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์ครับ มาม้าเล็กนะครับแม่แขกมาลัยบ้านฮักหนุ่มนนทนะครับขอบคุณมาลัยจากแม่หนิง แม่ดวงแม่เจ๊กด้วยแล้วก็ ผลไม้ด้วยครับกับข้าวจากแม่จิตด้วยนะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลแสงทองฟินแลนด์ค่ะขอเสียงหน่อยค่ะ
เสียงกลับมาแล้ว
ขอบคุณมาลัยบ้านทางน้ำตาลวินเนอร์ด้วยนะคะขอบคุณแม่น้อยมีนบุรีขอบคุณแม่แขกขอบคุณหมามาเล็กขอบขอบคุณแม่หนิงขอบคุณแม่ดวงขอบคุณแม่อุ้ยขอบคุณแม่เจ๊กค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเบิร์ดสุคนไปแม่
ยังอยู่ครับผม
เอายังอยู่ตี
ยังยังยัง
โอ้ยมามามานะโม
ตาแม่พูดแม่ไม่เห็นไอ้ตาบ้างเลยเบิร์ด
ครับผมสวัสดีครับผมเตยรังสิมันแสงทองฟินแลนด์ครับผม ขอบคุณมาลัยจากแม่เหน่งบ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์แล้วก็ ของฝากจากแม่นุชด้วยนะครับแล้วก็จากพี่ๆแม่ๆทุกๆบ้านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสาวน้อยร้อยลีลาน้องแน่นหัตถยาค่ะ ขอบคุณรางวัลจากทุกท่านด้วยนะคะ
เบิร์ดแล้ววันนี้เอาวุธสุดท้ายฮันดี
ได้แน่ดีกว่า
เออ
สวัสดีค่ะสาวผู้มักสี่ไม่รีแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ขออนุญาตขอบคุณมาไล่ก่อน
เออเออเออจะกับพี่มาไล่น้ำเขาตี อะไรกูว่าคือโบเนี่ยมึงทอดกูเลยขอบคุณนะคะพี่สาวเสลาขอบคุณค่ะ
บ่พ่อโลดไก่บ่แม่
มา เขาได้เงินพวงพวงสองพวง
ให้เขาตอบแต
ไอเด็กคนทองแตก
เอออ่ะอันนี้คือศิลปินของบ้านแสงทองฟินแลนด์ของเรานะคะ
ครับขอเสียงปรบมือนะครั
สวยๆไปพวกที่ไล่ลุกไปพักผ่อน